สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่กดติดตามช่องของผมนะไงผมก็ฝากรบกวนกดติดตามด้วยนะครับวันนี้นะครับผมกำลังเดินทางไปอูโนโนอีโคช็อปอีกแล้วนะครับผมพอดีมีโปรเจกต์ว่าจะเปลี่ยนจานเบรกให้ใหญ่ขึ้นเป็นจานขยายนะครับของ RUNSTOP นะแต่ติดปัญหาตรงที่ว่า ถ้าตรงรุ่น นิสสัน อัลเมร่า เนี่ย ไม่มี แต่มีของ นิสสัน มาร์ช แปลกดีไหมและไม่สามารถซื้อจานเบรกของ นิสสัน มาร์ช มาใส่ อัลเมร่า ไปทื่อๆตรงๆแล้วก็ประกอบกับ ไม่ได้นะมันต้องมีเทคนิคเฉพาะตัวเขาว่าอย่างนั้น ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะอ่ะก็เดี๋ยวมาติดตามชมกันครับ
ความกว้างของขาคาลิเปอร์ จานเบรกของมาร์ชมัน240นิดๆถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ของอเมร่าเนี่ยมัน260ขาก็มันกว้างต่างกัน เนี่ย เห็นไหมพี่ เห็น center ไหมขาอันนี้มันชิดอันนี้มันยืดออกมา ไม่เหมือนกัน ใช่ ชุดนี้ชุดจานขยาย 6,500 พี่ ไม่รวมผ้าเบรกผ้าเบรกก็ประมาณ1,000 กว่าบาท 1,450 แล้วแต่ว่าจะใช้ผ้าเบรก
แล้ว ตัวคาลิเปอร์ด้วยป่ะถ้าเป็นอเมร่าทำมา
ใช่ใช่เป็น
รวมคาลิ
6,500 ถ้าเป็นนิสสันมาร์ชก็พร้อมติดตั้งก็ 5,500
เดี๋ยวมาลองทดสอบระยะเบรกดูแล้วกันนะว่ามันจะดีขึ้นหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะ เห็นภาพขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวผมดูก่อนให้รถโล่งๆหน่อยเดี๋ยววิ่งประมาณสัก80แล้วเดี๋ยวลองแบบ เบรกดู นะแต่ต้องเข้าใจไว้ก่อนนะครับผมว่าจานเบรกอ่ะมันเพิ่งเปลี่ยนมากับผ้าเบรกมันเพิ่งเปลี่ยนมามันอาจจะระยะงานเบรกอะไรเงี้ยมันอาจจะยังไม่เข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่นะครับผม ก็ แต่เดี๋ยวจะลองดูก่อนนะ สักครู่เดี๋ยว เดี๋ยว นะประมาณ80ละ แล้วเดี๋ยวลองเบรกดูเดี๋ยวนะ โอเค อาจจะมีเอียดบ้างเพราะว่าอย่างที่บอกไปจานกับผ้ามันเพิ่งเปลี่ยนมานะครับเดี๋ยวขอลองอีกทีนึง โอเค เฮ้ยเอาอยู่ เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่โอ้โหหยุดเลยอ่ะเมื่อกี้ มันเอียดหน่อยนะครับผมนะ เพื่อนๆน่าจะเห็นภาพนะครับ เป็นไงครับบ้างผมสำหรับเรื่องราวในวันนี้กับการเปลี่ยนจานเบรกของ RUNSTOP แล้วก็ผ้าเบรกยี่ห้อ Hi-Q นะครับซึ่งนำเข้าโดยบริษัท RUNSTOP เหมือนกันนะครับก็ความรู้สึกหลังการที่ติดตั้งไปทั้งจานเบรกแบบขยายใช่ไหมแล้วก็กับบวกกับผ้าเบรกนะครับรู้สึกเลยว่าระยะการเบรกเนี่ย สั้นลงนะครับผมแตะนิดนึงเนี่ยรถมันก็ชะลอหยุดละ ปกติเนี่ยกว่าถ้าเป็นจานเบรกเดิมกับผ้าเบรกเดิมๆเนี่ยพอเตะเบรกไปอ่ะมันยังไม่หยุดอ่ะมันต้องเหมือนกดไปลึกมากอ่ะมันถึงจะค่อยๆหยุดอ่ะแต่ตัวเนี้ยพอผมใช้งานใช่ไหมเฮ้ยมันดีตรงที่ว่าแบบมันแตะนิดนึงอ่ะแล้วมันก็จะเหมือนว่าค่อยๆชะลอหยุดแล้วแบบมันไม่เบรกแล้วมันไม่หัวทิ่มด้วยปกตินี้ถ้าเกิดแตะเบรกเดิมกับผ้าเบรกเดิมเนี่ยโอ้โหเบรกจน คนที่บ้านภรรยานี่บ่น น่าดูเลยแต่เนี้ยไม่ขนาดนั้นนะครับแล้วก็รู้สึกเลยว่าพอเบรกกดหนักๆเนี่ยระยะการเบรกเนี่ยก็สั้นลงจริงๆด้วยอย่างตัวจานเบรกเองนะครับผมก็ถ้าเป็นนิสสันมาร์ชเนี่ยมันขนาดเดิมๆมันจะ238มิลลิเมตรใช่ไหมครับถ้าเป็นนิสสันอัลเมร่ามันจะขนาด260มิลลิเมตรจะเท่ากับนิสสันโนตนะพอมาเป็นของ Run Stop ใช่ไหมครับมันจะเป็นขนาด285มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งพื้นที่การหน้าจับต่างๆเนี่ยมันจะใหญ่กว่าของเดิมอยู่แล้วแล้วก็ถ้าเป็นนิสสันอัลเมร่าเนี่ย ไปติดต่อบริษัท Run Stop นะขอซื้อจานขยายสำหรับนิสสันอัลเมร่าเขาไม่มีนะเขาจะมีแต่ของนิสสันมาร์ชซึ่งถ้าเราซื้อมาใส่เองอ่ะมันใส่ได้แต่พอเราจะใส่คาลิปเปอร์กลับเข้าที่เดิมเนี่ยมันอาจจะติดเพราะว่า อย่างที่เห็นในคลิปเนี่ยทางอู่โนโนอีโคช็อปต้องเปลี่ยนตัวก้ามปูคาลิปเปอร์ให้ใหม่นะครับเป็นของตัวนิสสันมาร์ชมาใส่นะถ้าไปที่อื่นเนี่ยเขาใส่จานให้เราได้แต่พอตอนประกอบกับเนี่ยก็ไม่รับประกันนะว่าจะใส่ได้หรือเปล่าเพราะต้องเปลี่ยนก้ามปูคาลิปเปอร์อย่างที่เห็นในคลิปไปนะครับโดยราคาที่ติดตั้งไปนะครับผมอย่างนิสสันมาร์ชเนี่ยก็อยู่ที่ 5,500 บาทนะครับส่วนนิสสันอัลเมร่าเนี่ยจะอยู่ที่ 6,500 บาทเพราะมันต้องมีตัวเปลี่ยนก้ามปู คาลิปเปอร์ใหม่นะอย่างที่เห็นในภาพผมมองว่า ถ้าเกิดรถเพื่อนๆเนี่ยเป็นรถเดิมๆล้อ15แบบเดิมๆเลยอย่างเงี้ยก็สามารถใส่จานตัวนี้ได้ทางร้านรับประกันเลยว่าใส่จานตัวนี้ได้เขาสามารถทำให้ใส่ได้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะ เห็นว่า ทางอู่หรือทางศูนย์บริการหรือทางไหนเนี่ยเขาทักมาว่า จานเบรกมันต้องเปลี่ยนละผมมองว่า เพิ่มราคาอีกหน่อยนึงอ่ะใส่จานขยายไปเลยดีกว่าคุ้มกว่าเยอะครับ ใส่ได้ล้อเดิมๆใส่ได้ล้อรถผมเอง16นิ้วเนี่ยใส่แล้วก็ยังแบบโอเคมันก็ดูเต็มๆดีนะถ้าเกิดเพื่อนเพื่อนเป็นล้อ15นิ้วจะเต็มโอ้สวยกว่านี้อีกผมบอกเลยนะก็ลองตัดสินใจดูนะครับส่วนผ้าเบรกของ Hi-Q นะครับผมเนื้อมันจะเป็นตัวเซรามิกใช่ไหมเสียงค่อนข้างจะเงียบฝุ่นน้อยนะครับนำเข้าจากประเทศเกาหลีโดยบริษัท Run Stop เช่นเดียวกันผมใช้แล้วผมก็รู้สึกว่า ค่อนข้างจะไม่มีเสียงจริงๆด้วยไม่ได้ยินเสียงเหมือนเบรกเดิมเลย แต่คุณภาพในการ หยุดเนี่ยผมมองว่ามันดีกว่าเบรกเดิมเห็นเลยเพราะผมลองกดหนักๆมาละ พอกดหนักๆแล้วเหยียบต่อเนื่องเนี่ยไม่มีอาการ fade คือ fade น้อยมากอะ fade น้อยมากอันนี้บอกเลยในชีวิตจริงคนเราเนี่ยคงไม่ได้กดหนักๆตลอดเวลาแบบไม่ได้เอาไปใช้ในโอ้สนามแข่งอะไรขนาดนั้นใช่ไหมเราก็แบบขับธรรมดาแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เราต้องเหยียบเบรกแบบกระทันหันอย่างเงี้ยผมมองว่าผ้าเบรกตัวเนี้ยค่อนข้างจะเอาอยู่เลยทีเดียวนะส่วนราคาเนี่ยก็ถ้าเป็นนิสสันมาร์ชหรือนิสสันอัลเมร่าเนี่ยก็ประมาณ1,000 กว่าบาทแหละราคาไม่ได้แตกต่างจากผ้าเบรกเดิมของศูนย์เลยอันนี้บอกเลยนะครับผมเพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูผมว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับทั้งหลายทั้งปวงนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจเรื่องของการเปลี่ยนจานเบรกในนิสสันมาร์ช นิสสันโนตหรือนิสสันอัลเมร่าที่มันต้องมีการเปลี่ยนก้ามปูคาลิปเปอร์ใหม่เนี่ย ผมแนะนำว่ามาร้าน Nono Eco Shop เลยดีกว่านะค่อนข้างจะจบทีเดียวผ้าเบรกก็เหมือนกันถ้าจะมาเปลี่ยนก็ยี่ห้อ Hi-Q ทางร้านนี้ก็มีจำหน่ายนะมาเล่าสู่กันฟังให้เพื่อนๆลองตัดสินใจกันดูนะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเหมือนนะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอขอบคุณที่ติดตามชมกันครับสวัสดีครับ